สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นุ๊กแนะนำตัว
ค่ะนุกนะคะนาตยาวันเจเอมค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างเวทีวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้ก็คือทำทำดีที่สุดแล้ว จะได้มงมาหรือไม่ได้มงมาหนูก็ถือว่าหนูทำดีที่สุดแล้วเหมือนกันก็ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
ครับแล้วแล้วจากจบเวทีนี้แล้วมีไปต่อไหมหรือว่ายังไง
ต้องขอคิดดูก่อนเพราะว่าเวทีเวทีนี้หนูมาก็คือหนู มาเพราะเป็นคนจังหวัดราชบุรีก็คืออยากได้มงของราชบุรีอะไรค่ะเอาจริง ๆ เลย
ใช่เราเป็นคนจังหวัดราชบุรี
อืมใช่
แล้วแล้วยังไงคือเราเรามองว่าวันวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วเราเรามองว่าเรามีจุดอ่อนอะไรที่ต้องปรับปรุงอะไรไหมครับ
อาจจะเป็นน้ำหนักของหนูก็ได้เขาอาจจะเป็นเพราะน้ำหนักก็ได้ แต่วันนี้หนูถือว่าหนูทำดีทำดีที่สุดแล้วจริงๆทำดีมากๆเลยด้วย
อย่างน้อยเราก็ยังได้ตำแหน่ง Popular Vote จากดาวินเนาะ
ใช่
ครับแล้วแล้วแล้วยังไงเอ่อเราเรามีอัปเดตผลงานอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็หลุดจากวงการนางงามก็ฝากติดตามละครของหนูด้วยนะคะกำลังจะ on air นะคะมรกตสีรุ้งทางช่องเจ็ดค่ะ แล้วตอนนี้ก็มี on air อยู่ก็เรื่องหุบยาเสือทางช่องเจ็ดค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับและในส่วนของภาพยนตร์
ภาพยนตร์เรื่องไชน่าทาวน์ตอนนี้ก็
อะไรนะ
เอ่อเข้า
ชาชา
เข้าโรงแล้วเหมือนกัน
รับบทรับบทเป็นอะไรนะสนุก
<laughs> แล้วบทเป็นโสเภณีค่ะ
อ่าใช่ไหมครับยังไงก็ให้กำลังใจน้องนุกครับ
ก็ฝากให้กำลังใจหนูด้วย
ถ้าเกิดจะ จะจะจะลงประกวดหรือไงก็อย่าลืมแจ้งกัน
ค่ะ ถ้าหนูลงประกวดเวทีไหน จังหวัดไหนก็ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ
ครับฝากขอบคุณทุกแรงใจที่วันนี้มาเชียร์ด้วยครับ
หนูก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจหนู เป็นกำลังใจหนูเชียร์หนูอยู่ข้างหลังนะคะ วันนี้หนูก็ถือทำดีที่สุดแล้ว แต่ถึงว่าจะไม่ได้มงไปก็ ฝากเอ็นดูเด็กคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องทางมีเดียโซเชียลมีเดียของเราด้วย
ก็ติดตามได้ทางนุกนัตยานะคะ ทาง TikTok ก็คือไอเต้าดื้อค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ